สวัสดีค่ะตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสี่นิดๆแล้วนะคะป๊ะป๋าจะไปทำงานค่ะก็จะต้องลงไปส่งเขานะคะตอนนี้ที่ญี่ปุ่นร้อนมากค่ะป๊ะป๋าก็เลยเตรียมกระติกไปใส่น้ำแข็งกับน้ำชานะคะ2ออันเลยค่ะ I thought we could fix him, but we got tired I'll get over you. Only wish that knew how ตอนเช้านะคะพอตื่นมาปุ๊บมีก็ต้องกินข้าวก่อนเลยค่ะก็จะทำอะไรง่ายๆแบบไทยๆบ้างอะไรบ้างนะคะกินคนเดียวก่อนค่ะ รีนะาก็เตรียมตัวไปโรงเรียนนะคะเดี๋ยวรถบัสมารับตอน9้าโมงค่ะ ส่วนเลโอกับริขูตอนนี้โรงเรียนประถมเขาปิดเทอมแล้วนะคะก็อยู่บ้านค่ะ รอรถบัสน,นะคะลีนาก็จะชอบสำรวจต้นไม้ใบไม้ไปเรื่อยค่ะ we work, so เดี๋ยวเราจะทำน้ำแข็งใสนะคะจริงๆยังไม่ได้ไปซื้อน้ำหวานเลยแต่เลโออยากกินก็อ่ะทำก็ทำจ้ะ ไม่มีน้ำหวานเราก็จะใส่น้ำสับประรดแทนค่ะ <love> okay. <laughs> เอาแบบนี้ไปก่อนเดี๋ยวไปซื้อกันพร้อมไหมลูกโอเค I look in the mirror. looking don't the at Who's me know back happened Yes, we, meant be, we พรุ่งนี้จะต้องส่งสินค้าไปเมืองไทยแล้วค่ะเรโอเขาก็จะคอยเป็นคนช่วยแพ็คช่วยแกะนะคะอันนี้คือสินค้าที่ลูกค้าเขาสั่งมานะคะก็จะมีหลากหลายชนิดมากเราก็ต้องแกะเช็คอันเลยนะคะว่าของมาครบไหม เดี๋ยวหนูไปเตรียมตัวเดี๋ยวเราไปอีออนกันมัมมัดไม่ซื้ออะไรของลุงของเล่นไม่ซื้ออยู่แล้วมัมมัดไปวันนี้ไปซื้อแม็กไง We were like fireworks how like Thought nothing could oh got Look us But at the burned now And break ตอนนี้เรามาถึงที่ห้างอีออนนะคะห้างไกลบ้านที่สุดค่ะม,มาเป็นประจำเลยค่ะ Baby, บาทนะคะคพอดีทำไม่เป็นนะทำเป็นคงซื้อไปแล้วว่าน,น่ารักมากเลยชุดแฮปปี้เซตนะคะตอนนี้เป็นของเล่น20ปี Universal Studio ค่ะเคกิปตเตอร์ก็ซ้ำบัง ขอบน,นีคือเป็นอะไรครับไหนให้มาดูหน,น่อยเด็น้จุรละสิบบาทของนี้นะนะคะไีอันน้นาวะคิตตี้คิตตี้ทำอะไรได้อะลูกทำอะไรได้อ๋อใส่น้ำรือเปล่าตงใส่ใส่น้ำอันนี้ขู่ของหนูแพนเคก้กี่นาะก็อันนี้ Was looking back at me, I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems, I thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. เอาไว้กดเล่นๆหรอไหนดูสิทำอะไรได้ยังไม่เข้าใจเลยอ่ะเอามา่คนนก็ต้องกดอะไเอาอยู่ในติ๊กต็อกเหรอ,<ช>อเดี๋ยวเราไปซื้ออาหารกลับไปฝากป้าป๋ากันค่ะ1,200เยนจัดส่ง อันนี้ค่ะข้าวเนื้อของร้านเปเปอร์รันนะคะเป็นเมนูที่ป้าป๋าชอบค่ะตรงนี้เป็นมุม ATM นะคะมีหลายธนาคารเลยค่ะเดี๋ยวมากดเงินกันก่อนค่ะเดี๋ยวบีแวรไปส่งเด็กไปเรียนคุ่มงค่ะแล้วก็กลับบ้านเอาข้าวไปให้ป้าป๋าค่ะ ขึ้นบ้านนะลูกไปขึ้นบ้านกันไปนอนเล้วกะไปขึไม่นอนนะครับลูกขึ้นแล้วขึ้นลูกขึ้นขึ้นบ้านลูกไปไปขึ้นบ้านลูกครับไปขึ้นบ้านไปไปครับเดินครับลูกเดินกว่าจะถึงชั้นสามเอาลูกหนูหนูขึ้นครับขึ้นขึ้นครับไปแล้วครับตก กลางคืนนะคะก็พาทุกคนเข้าห้องนอนอเข้าห้องนอนแค่สองคนค่ะคือน้องคารนกับน้องเวลเพราะเขาเป็นเด็กผู้ชายที่ไม่ได้ทำหมันแล้วก็แบบฉีตลอดสเปรย์ตลอดแล้วลูกเข้าไปนอนอีกแป๊ด แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะจจนเน